สวัสดีครับวันนี้ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันครับวันนี้ผมจะมาสอนเสกมังกร minecraft ภาพ หนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวแต่ภาพผมเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามา ดูที่สร้างผมกันเลยครับเอาไม่ใช่กดไม่ได้กดตัว เรามาสร้างเซิร์ฟใหม่กันก่อนครับเป็นเซิร์ฟอะไรก็ได้นะครับ เซิร์ฟกว้างมันจะหายากนะครับผมขอเอาเซิร์ฟแบบ ไม่กว้างดีกว่าเซิร์ฟป่าครับ แบบ เป็นอมตะนะครับแล้วก็เนี่ย ไม่ได้ฆ่ามังกรเลยนะครับ สอนเสก อี พี สองผมจะฆ่าให้ดูนะครับ โอเคผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ต้องรอครับ โอเค อี พี สองจะมาวันที่ อันนี้วันที่อะไรไม่แต่ผมว่าวันที่สองจะมาวัน อี พี ที่สองจะมาวันที่ สิบเมษายน พูดกันไปปะเนี่ย อังคาร วันนี้อังคารใช่ไหม วันอะไรอ่ะวันอาทิตย์ที่สองวันจันทร์ที่สามวันอังคารที่สี่ครับวันนี้วันที่สี่ครับ นับไว้อีก อืมหกวัน นะครับอีกหกวันนะครับหรือผมจะรัดเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนผู้ชมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคใกล้จะมาแล้วครับ ใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้วรอแป๊บนึง อดใจรอหน่อยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้วิธีทำ บางคนก็รู้แล้วอาจจะมาดูก็ได้นะครับ ขึ้นไป โอเคมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาแบบนี่พื้นที่กว้างพอดีเราเตรียมหินแบบผมเสร็จตรงนี้ละโอ้ หินนี้ครับ โอเคแล้วก็วางหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามตัวนี้เอาขึ้นแล้ว เพื่อแบบเรียง เอ้ยทำไม คือไม่น่าคุณไปกู ขอโทษด้วยนะครับ คือผมเผลอขุดนะครับ ไม่เป็น ฮึบฮึบ ทำได้นะครับหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับ ชอบตี โอเค หนึ่งสอง สาม ตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ทำอีกนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่ง ทำแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันมีสี่อันนะครับ แล้วก็เอาหัวใจมังกรหรืออะไรเนี่ยครับเป็นที่เป็นอาหารของมันครับนี่ครับ โอเคแล้วก็พิมพ์ตามผมผมเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ โอเค ครับนะครับ S U M M O N แล้วก็วรรคครับ แล้วก็ตัวนี้ครับแล้วก็ R A E O N ครับ แล้วก็วรรควรรค แล้วก็หยิกยักหยิกยัก วรรควรรควรรค แล้วก็จุดหยิกยัก ไม่ใช่ละ หยิกยัก ปุ๊บ อุ้ย มาครับมาแล้วมังกรนะครับนั่นเห็นไหมครับมังกรนะครับเราเดี๋ยวเราบินไปตามดูนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมขอบินไปตามมังกรก่อนครับมังกรทำไมมันจะไปไกลขนาดนั้น รอกูด้วยดิ อืออือแม่งโคตรไปไกลเลย ไปไกลโคตรโคตรเลย ผมขอจบคลิปไป เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง miogvvf Chaenl ด้วยนะครับผมครับ